มองจ้องนานมันยังไม่โดนไม่โดน แต่พอมาเจอเธอโดนอกโดนใจผู้ชายน่ารู้ไข่ เธอมาที่ฉันคิดไว้เลย หน้ารูปไข่เธอมันหน้ารูปไข่กลมๆใหญ่ๆหน้ารูปไข่จังเลยถึงหน้าไม่คมสมพงษ์กับเธอก็โดนใจจังเลยเพราะเธอมันน่ารู้ไข่ อะไรถ่ายอยู่เหรอติดใจจนเอาไปฝันอะไรขนาดนั้นแล้วก็หน้ารูปไข่ให้หล่อกว่านี้มาจีบโอ๊ยฉันอยากจะจีบแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าโสดจะกินให้เรียบจะกินให้เรียบไม่ให้เป็นใจรอมือล้วงกระเป๋าเจอเบอร์โทรรอรีบโทรให้ไวจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนมาลูกไข่เอ้ยหน้ารูปไข่มันดี ไป ใบหน้าของเธอนั้นโดนอกโดนใจผู้ชายน่ารู้ไข่ เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย น่ารู้ไข่เธอมันน่ารู้ไข่
เอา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 
เห็นแล้วมันหวั่นไหว อยู่ใจฉันเต็ม
เออเออ
หน้าของเธอ
เอา
กลมๆใหญ่ๆจริงเชียว
เอาเอา
มันอยากจะเลี้ยวรวม
เออ
ไม่ช่วยกูหน่อยน่ารู้ไข่
เอา เอาเร็ว
ใหญ่ๆน่ารู้ไข่จังเลย
เอาเออ เออ
ไม่เข้าสมพงษ์กับเธอโดนใจจังเลย
เออ เอาเอา
เพราะเธอมันน่าลึกน่าอุ้ม น่าอุ้ม น่ารูปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถูกแล้วเพราะเธอมันน่ารู้
เออไป เออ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 เอาเออเออ
ทำให้ฉันหลงไหล
ไปไป
น่ารู้ไข่ของเธอ
เออ ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อยเพลงใหม่
น่ารูปไข่เธอมันน่ารูปไข่
ปิดก่อน
ไหลอยู่
อ่ะฝากเพลงหน่อย
ไหลเหรอ
ฮะ
ทีนี้แหละจะรู้ว่าใครขึ้นทวีตกันแน่
เด็กเลว
เอาคุณผู้ชมเขาดูไลฟ์สดอยู่เร็ว
โอเค โอ้ยดูแล้วอยู่ กูนึกว่าไม่ถ่ายวิดีโอ
เร็วเอาฝากเพลงหน่อย
ก็หน้ารูปไข่ ออกไปแล้ว เพิ่งจะ600,000 กว่าก็ไปดูให้มันถึงล้านหน่อยกูสงสารกูเหอะเนาะ ไปดูไป เหนื่อยก็เหนื่อย โอ้ยนึกว่าวิดีโอ โอ๊ย
ไปดูได้ ไปดูได้ที่ช่องไหน
ไปดูในช่องคลอดค่ะ โคตรคูลมิวสิกค่ะ
โคตรคูลมิวสิกหน้ารูปไข่ตอนนี้นะครับดาวน์โหลดได้แล้วที่4Share
ฝากไปดูด้วย ไม่มี ดาวทุกเที่ย ทุกสตรีมมิ่งมีหมดเลยค่ะ
โอเคดาวน์โหลดได้แล้วนะ
ทุกช่องทางนะคะ
ครับโอเค
ไลฟ์หรอ คนดู คนเยี่ยมมาก คนเลวขอบคุณนะคะที่ดูค่ะขอโทษอย่าแคปไปขอโทษ
โอเคถ้าใครที่แคปไม่ทันนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ save ไว้ จะ save live ไว้นะฮะ
โอ้ยอีเด็กเลว เก่ามากโปรแชร์ เก่ามากโปรแชร์ โปรแชร์
โอเคทุกคนไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบายนึกว่าถ่ายวิดีโอ เด็กเหี้ย
โอเคเดี๋ยวถ้าใครมาไม่ทันนะเดี๋ยวเรา save live ไว้ให้เนาะโอเคครับแค่นี้นะบ๊ายบายจ้า
กูก็นึกว่ามันถ่ายวิดีโอ
มันกด
กดปิดโถกดปิดยังไง
<laughs> ปิด กระบาด
เก่งมาก